กลับมาต่อนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นสร้างพื้นชั้น1นะครับ แล้วก็ พื้นชั้น2พร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ก็ให้เรากลับไปดูแบบ นะครับ ดูแบบก่อน ก็จะเห็นนะครับว่าลักษณะแบบนี้ จอดรถ ขึ้นบันได เจอเฉลียง เจอพื้น S1 กับพื้น S2 ตรงนี้เป็นพื้นหล่อในที่นะครับ นะจากนั้นมายกขึ้นมานิดนึงครับด้านนี้ประตู เข้าด้านนี้ อันนี้คือหน้าต่างครับ แล้วก็เข้ามาปุ๊บก็จะมีโซนที่ drop ลงไปนะครับ พื้นหล่อในที่ก็คือตรงนี้ห้องน้ำ และบริเวณนี้คือโซนซักล้างครับ โอเค S1 S2 S1 S1 นะครับอ่ะโอเค เราก็กลับมาดูแบบ นะครับ โมเดลของเราครับ วิธีการทำพื้นเนี่ยมันแปลกๆนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ยากเกินไปนะครับ ตอนผมเรียนรู้ครั้งแรกนี่งงเหมือนกันนะทำยังไง ไม่มีคลิปสอนด้วย <laughs> ฝึกเอง กดปุ่มนี้นะครับ Show to จากนั้นนะครับ ให้เราเลือก class ครับ ที่เรียกว่า slab สำคัญนะครับ ต้องเปลี่ยน class เป็น slab นะครับ แต่ไม่ดีนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น slab นะครับ โอเค จากนั้นเลือก slab ที่เรามีอยู่ครับที่เราใส่ data ไว้ S1 นะครับ โอเค กดที่ slab ครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มา เดี๋ยวดูที่ main ก่อน main ไม่เป็น component นะ เดี๋ยวนะลืมกด S1 นะ property S1 โอเค align โอเค ช่างมันไม่เป็นไร คือคำสั่งตรงนี้ไม่ต้องกรอก มันกรอกตรงนี้เลยครับ slab slab นี่กรอกปุ่มเดียวพอ slab เอาละ มันมีเครื่องมืออยู่2ตัวครับ เครื่องมือแรกเรียกว่า click level click level slab นะครับ click level slab ปุ่มนี้นะ กดคลิก แล้วมันจะมีเครื่องมือที่ใช้ในการวางระดับ เนี่ยสีส้มเนี่ยมันจะใช้ระดับระดับ หัวเสาตรงนี้คือ 6.3 เมตรเจ๋งดีเหมือนกันนะ ระดับหลังคาชั้น2อยู่ที่ 3.4 ตรงนี้อยู่ระดับ 63 0.3 บวก 0.3 คลิก ตรงนี้อยู่ระดับ -1 ดังนั้นเองเนี่ยเครื่องมือตัวนี้เอาไว้เช็คระดับ โอเค ตอนนี้เราจะมาที่พื้น S1 เฉลียงด้านหน้านี้นะครับ เราก็มากดตรงนี้ คลิก แล้วก็คลิกที่ หลังคาตรงนี้ครับ มันบอกระดับ 0.3 พื้นไอ้ตัวพื้นนะครับของตัว หล่อในที่เนี่ยมันจะเท่ากับคานพอดี เรากดตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วจิ้มระดับหลังคาตรงนี้ ไอ้สีเขียวกับสีทองของเรามันจะอยู่ตรงกันถูกไหมครับ เพราะว่าไอ้ระดับสีไอ้ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันคือตัว ระดับของพื้น นั่นความหมายคือไอ้เนี่ย คือระดับหลังคาน และเนี่ยคือระดับพื้น มันเท่ากันพอดีถูกไหมครับ เนี่ยคลิกนี้ปุ๊บเท่ากันพอดี เมื่อเท่ากันพอดีนะครับ เราก็กดคำสั่ง draw by click แล้วกดปุ่มนี้ เข้าไปตรงกลางอย่างนี้ครับ เรียบร้อยเลย S1 มาแล้ว และตอนนี้ครับเราจะได้ S1 ทันที เห็นไหมครับ แต่ S1 ตรงนี้คือเหมือนโปรแกรมตรงนี้มันไม่ได้ขึ้นชื่อ S1 ให้เรา คือตัวโปรแกรมเนี่ยครับ ดูเหมือนมันไม่ใส่ชื่อให้เรา มันเหมือนบั๊กๆอ่ะ คือตัวนี้นะครับ ก็เราก็มาใส่เองครับ ไม่เป็นไร S1 นะอะไรที่โปรแกรมทำไม่ได้ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะทำไม่ได้ถูกไหมครับ <laughs> ทำไม่ได้ใช่ไหม พิมพ์เข้าไปดิ SketchUp นี่นะ มันเห็นไหมครับ เรียบร้อยเลย เก็ตไหมครับทุกคน ต่อไปเรามาที่ main ตรงนี้ครับ แล้วก็ S2 กด slab ระดับเดียวกันครับลองดูไหม เราลองมาแบบแก้เป็น 0.4 ไหม draw by click space มาหนึ่งที ถ้าเรากด 0.4 เห็นไหมครับทุกคน มันจะสูงขึ้นมาแบบนี้ครับ เก็ตไหม เนาะ เคลียร์นะ ดูดก่อน กดตัวนี้ กด get ก่อน ดูดก่อน จึ๊บ แล้วก็ไปใส่ระดับตรงนี้ครับ นี่ อันนี้ระดับก็ เท่ากับคานตรงนี้พอดี จุดสาม draw by click ครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จ โอเค เอ๊ะ โซนซักล้างมันมีคานด้วยเหรอ เดี๋ยวผมขอดูนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมทำผิดหรือเปล่า S1 มันดับเราไป 0.2 น่าสนใจ ที่น่าสนใจคือว่าไอ้ตัว ตรงนี้ครับ คือมัน drop ลงไป 20 เซนใช่ไหม มัน drop ลงไป 20 เซน แล้วน้ำมันจะออกยังไงล่ะ ตรงนี้มันต้องต่ำกว่าที่คานตัวนี้ เพราะตรงนี้ drop ไป 20 เซนใช่ไหมครับ น่าสนใจมาก เดี๋ยวนะ คือบางครั้ง ผมก็ คิดว่าแบบมันน่าจะต้องมีอะไรที่ต้องอาจจะมีพลิกแพลงหน้างานบ้างนะครับ เพราะว่า ระดับ ต้องกดคานตัวนี้ลงไปอ่ะ ต่ำกว่าอีก ลงไปนิดนึงใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อน คานผมดูเบอร์ถูกมันเป็นคาน B5 วิ่งยาวมาเลย นะครับ แต่โซนนี้ ถ้าระดับหลังคานมันเท่ากันใช่ไหม มันก็จะมีปัญหาแน่นอน นะครับโอเค อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราลองมาทำดูก่อน นะครับคือเนี่ยโมเดลเนี่ยการทำ bim เนี่ยนะครับอ่ะผมเข้ามาดูโมเดลก่อน คือนี่คือโมเดลของ นักเรียนท่านหนึ่งนะที่อยู่ในคลาส แล้วก็เป็นคนที่ทำงานก่อสร้างจริงด้วยนะครับแล้วก็เขาทำโมเดลขึ้นมาแล้วผมก็เห็นว่าโมเดลเนี้ยมีประโยชน์แล้วก็มีแบบด้วยก็เลยจะเข้ามารีวิวและผมก็ไม่ได้ดูแบบละเอียดนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ผมเพื่อจะอยากให้ทุกคนเห็นปัญหาด้วยกัน ทุกครั้งผมทำคลิปนะผมจะทำแบบ ไม่ได้ดูละเอียดนะครับถามว่าดูไหมดูแต่ไม่ได้ดูละเอียดนะก็จะทำให้เราเห็นปัญหาระหว่างทางในคลิปนี้ผมก็เลยมาเปิดดู นะในตัวแบบที่ ทำจริงๆขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า เป็นปัญหาเดียวกันนะคือต้องบอกไว้ก่อนตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่คานตัวนี้ให้นะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยใส่ นะครับแต่ตอนนี้จะเห็นว่าเห็นไหมว่าเนี่ยคือไอตัวตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ให้ตรงนี้นะยังไม่ใส่ให้เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ทีหลัง นะครับแต่ตอนนี้สังเกตว่าเห็นว่ามีการ drop ลงมานะครับเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่มันย้อนแย้งขัดแย้งกัน คือ แบบเนี่ยมันมีปัญหาเพราะว่าบางทีพวกแบบเนี่ยบางทีลืมหลงลืมไปนะครับ นะไม่ได้อัปเดตอะไรตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้ drop อย่างเงี้ยนะที่ผมบอกว่ามีปัญหาไหมครับเนี่ย นะ อ่ะโอเคก็บอกว่าผมเองก็ทำตามแบบนะแล้วผมก็ไม่ใช่วิศวกรนั้นถ้าแบบไม่เคลียร์ นะครับ การเขียนโมเดลก็จะทำให้ เสียเวลายุ่งยากมากนะครับ โอเคดังนั้นเองเนี่ยตรงนี้ครับ ผมจะ drop ลงมา20 เซนนะ วิธีการก็คือตามแบบเลยก็คือ 0.2 นะครับผมกด draw by click ตรงนี้ก็จะลงไป 20 เซน เห็นไหมครับ ตามนี้เลย อย่างเงี้ยถ้าเราตามนี้จะเห็นแบบนี้ครับ เห็นไหม เนี่ย ก็ ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่าอีกที นะครับ คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะมีคาน2ช่วงไหม มันทำไหม เราลองดูก็ได้ คือเราก็จะใช้ลองเทสดูนะลองทำดู ก็ คลิกตรงนี้ คลิกแล้วก็ตัด จากนั้นคานตรงนี้ก็จะ drop ลงมา เพราะว่าเราไม่อยากเสียกำลังโครงสร้างไง ถูกไหมครับ เพราะถ้าเรา เขาคำนวณไปแล้วอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ไม่ได้ไปถ้าผมทำอย่างนั้นไปเดี๋ยวก็จะทำให้โครงสร้างมันเสียกำลัง เพราะเหล็กอยู่ดีเราจะกดไอ้ที่ลงไป10เซนเนี่ยนะครับ นะอย่าลืมนะระยะ covering มันแค่3เซน5เซนเอง นะครับ นะอย่างนั้นมันต้องมีการดัดเหล็กอยู่แล้วนะนั้นถ้าเราเอาแบบนี้ไปก่อน นะครับคือต้องบอกไว้ก่อนว่าตรงนี้เดี๋ยวต้องให้ consult หรือผู้ออกแบบมาเคลียร์กัน BIM นะครับมันช่วยอย่างนี้แหละ นะช่วยเราได้ นะ เข้าใจงานอ่ะผมก็ drop นิดนึงแล้วกัน ก็ไม่ต่างกับโมเดลของต้นแบบนะครับที่ทำไว้ คลิกแล้วก็ตัด จากนั้นก็ drop ลงมา โอเค เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆจะเห็นปัญหาครับไม่เป็นไรครับนะนี่ก็เราไปด้วยกันครับสดๆนี่แหละครับ ระบบ BIM เงี้ยมันดีอย่างนี้แหละครับนะทำไมเขาต้องจ่ายเงินจ้างเราล่ะ เพราะอะไรเพราะมันจะช่วยให้เราเห็นปัญหาหรืออย่างนี้ก่อนนะครับอ่ะก็หลายคนก็จะออกไอเดียอะไรก็ตามสบายนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไปตามนี้อ่ะผมทำพื้นก่อน นะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็จบละ แล้วอย่าลืมแก้ชื่อด้วย ชื่อมันคือ S1 โอเคเรียบร้อยครับได้แล้ว ต่อไปเป็น S2 นะครับเราก็มาที่ตัว S2 นะครับแล้วก็มาที่คำสั่ง slab ผมกดตรงนี้นะ คลิก เพื่อความชัวร์ก็คลิกอีกทีครับเพื่อความชัวร์กด draw by click อันนี้คือ S2 จบ พื้นรอยที่เสร็จแล้ว ต่อไปเรามาดูชั้น2ครับ คือผม ไม่ชอบดู CAD จริงๆนะ <laughs> คือผมเลิกใช้ CAD มาตั้งแต่ปี 2017 แต่ผมคิดว่าแบบ CAD เนี่ยมันดูยากครับ ถ้ายิ่งงานซับซ้อนซับซ้อนนะ โอ้โหแล้วต้องบางทีเนี่ยต้องเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเลย ถ้าทำโมเดลขึ้นมานะเป็น model base นะแบบ BIM เนี่ยมันจะง่ายกว่าเยอะนะครับ แต่ในวันนี้คนยังไม่เปลี่ยนอยู่ดีนี่จะผ่านมา10 ปีแล้วคนก็ยังแค่เหมือนเดิมนะอ่ะเราก็มาดูตรงนี้อันนี้ S1 ตรงนี้เป็นโรงจอดรถเนาะ S1 S1 นะครับ S1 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 ก็ S1 ทั้งหมดเลย นะครับ S1 S1 โอเค อันนี้ก็ S1 ด้วย S1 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 โอเค ก็เป็น S1 slab อ่ะคลิกระดับตรงนี้ก่อนครับ เช็คก่อน ตรงนี้คือ 3.4 ก็ ตรงนี้คือระดับ 3.4 เท่ากันครับอยู่แล้วนะ ก็ กด draw by click ครับ S1 S1 โอเค แล้วก็ S1 กันลืมกันลืม กันพลาด แล้วนี่คือ S1 S1 ง่ายไหมครับทุกคน <laughs> เออ easy and fun นะ โอเค เรียบร้อย เสร็จ โอเค แก้ชื่อนิดนึงครับ เพราะว่า slab ดูเหมือนมันชื่อไม่มา S1 โอเค เคลียร์ นะครับ ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนผมเองไม่ได้เป็น ความชำนาญเรื่องคุมงานก่อสร้างนะครับ แต่ตอนนี้กำลังทำในอะไรที่บอกว่าทำออฟฟิศตัวเองก็คุมเองนะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้อาคารแบบ2ชั้น เป็นชั้นเดียว แล้วก็ณวันนี้เรากำลังทำบ้านจัดสรรกับพี่เขยด้วยที่ทำอยู่ด้วยนะครับ ก็ผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่ผมยังบอกก็คือว่าผมเองก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วผมก็ step up ออกมาก็คือเดินออกมาแล้วมาสอนเครื่องมือให้ทุกคนนะครับ เริ่มต้นวันนี้เลยเห็นไหมมันง่ายไหมครับทุกคน <laughs> เห็นไหม ผมเองทำไม่เป็นอ่ะ แล้วคุณทุกคนอ่ะแม่งเป็นมาอยู่แล้วอ่ะแล้วบอกนั่นโน่นนี่นั่นนะตื่นเช้ามาไม่ทำอะไรเลยนะโลกการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อคลิปต่อไปเป็นพื้นแบบวางบนคานนะครับนะ plank slab นะอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันครับ